นะครับ ผมมีโจทย์ให้นะครับ อันนี้เป็นงานในห้องเรียนต้องบอกนักศึกษาก่อนนะครับ เมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยเป็นส่วนของรายละเอียดที่คุณควรรู้ และวิเคราะห์และกลั่นกรองเพื่อนำมาใช้ แต่อันนี้คือโจทย์ในห้องเรียน โจทย์ในห้องเรียนก็คือ ให้คุณออกแบบฉลาก เอาง่ายๆแล้วกัน ผมขอเป็นฉลากขวดเบียร์นะครับ ตามความต้องการของคุณเลย ผมมีให้คุณเลือกทำตั้งแต่ 1 ชิ้นจนถึง 3 ชิ้น ใครจะทำน้อยก็ได้ ใครจะทำมากก็ได้ ก็ไม่เป็นไร ทุกอย่างมันวัดตามคุณภาพของงานและปริมาณของงานนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำอันดับแรกคือคุณรับโจทย์จากผม ผมอยากให้คุณออกแบบฉลากของเบียร์เฉพาะกลุ่ม เช่น เบียร์สำหรับคนทำเกษตรกร หรือเบียร์ที่ทำสำหรับคนกำลังทำงาน หรือเบียร์เฉพาะคนที่ทำงาน graphic design หรือเบียร์ที่ผมดีไซน์ไว้ เป็นเบียร์สำหรับคนที่ทำ work off home นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อยู่บ้านนะครับทำงานที่บ้าน ดังนั้นผมเลยมีเบียร์สำหรับตัวนี้ขึ้นมา พอเรากำหนดโจทย์ได้แล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือ คุณต้องทำการออกแบบลวดลาย แต่ก่อนทำออกแบบลวดลายคุณอาจจะต้องกำหนดด้วยว่าพื้นที่ของมันเท่าไหร่ ลองไปหาขวดเบียร์ขนาดเล็ก หรือขวดอะไรก็แล้วแต่ที่มีอยู่ และเอากระดาษมาทำการอะไรครับ วัดดูขนาดจริงๆของมัน หลังจากนั้นเวลาคุณทำคุณต้องเริ่มต้นไปที่ Illustrator ตั้งค่าหน้ากระดาษ เป็น A4 หลังจากนั้นคุณก็ใช้ในส่วนที่เป็นลักษณะของเส้น Ctrl R มันจะมีเส้นที่เป็นเขาเรียกว่า เส้น guideline ดึงออกมานะครับ แล้วใช้ไม้บรรทัดวัดเพื่อให้ได้สเกลของวัสดุชิ้นเท่านั้นจริงๆ เวลาคุณทำงานมันก็จะง่ายกับการออกแบบนะครับ เพราะนั้นเสร็จแล้วเราก็ต้องมานั่งดูอีกว่า สิ่งที่มีนะครับ ในตัวนี้ควรมีอะไรบ้าง 1. ลวดลาย ควรเป็นลายยังไง 2. ตัวอักษรควรเป็นแบบไหน 3. สีควรพิมพ์สีอย่างไร ตัวอักษรภาพ สีควรจะต้องทำให้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่ม Target หรือกลุ่มเป้าหมายอย่างมาก เพราะว่าเราจะขายคนเฉพาะกลุ่มนะครับ ดังนั้นเวลาทำงานเราควรต้องทำอะไรครับ หาข้อมูลก่อนดูรูป reference ดูรูปขวดเบียร์ดูรูปอะไรก็แล้วแต่ทำไปเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจนะครับ ส่วนรูปแบบในการส่งงานนะครับ เราจะมีการส่งงานแบบ สองคือในแบบนึงเนี่ยเราจะมีการส่งงานโดยการทำอะไรครับ แป๊บนึงนะครับ เราจะมีการส่งงานเนี่ยเป็นทั้งภาพที่เป็นฉลากอย่างเดียว หรือแม้แต่ ภาพที่มีการรีทัชแล้วด้วย จัดวางให้สวยงามนะครับ และ จัด present เป็นชาร์ตส่งท้ายคาบนะครับ ถ้าใครส่งท้ายคาบไม่ได้ ไม่เป็นไร ผมให้ส่งยันเที่ยงคืนของวันนั้นนะครับ นี่คืองานที่ผมทำ อย่างตัวอย่างตัวนี้ ผมออกแบบมาเป็นเบียร์ เกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับ การทำงานนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่รายละเอียดของสี ผมใช้ ชื่อเบียร์ว่า work from beer นะครับ ก็เป็นลักษณะของพวก work from home นะครับ freedom of work ก็คืออิสระภาพของการทำงานนะครับ ซึ่งผมแยกประเภทเป็นเบียร์แต่ละประเภทนะครับ ให้แต่ละกลุ่ม จนถึงเบียร์ที่ทุกคนกินได้ 24 ชั่วโมง โดยการที่ผมใช้ ต้นข้าวที่ใช้ในการหมักเบียร์มาเป็นส่วนประกอบ พระอาทิตย์หมายถึงผู้ชาย เขาเรียกนะจรวด อันนี้ครับ กระดาษอะไรพวกนี้หมายถึงอิสระภาพนะครับ ผู้ชายผมใช้เป็นพระอาทิตย์ผู้หญิงผมใช้เป็นพระจันทร์ ส่วนตัวนี้ผมก็จัด layout จากตัวที่ 1 ตัวที่ 2 แล้วก็เอามาปรับโครงสร้างเดิม แต่ปรับเรื่องรูปแบบหรือรายละเอียด ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่ติดหัว ขวดนะครับ ต่างๆนะครับ ซึ่งจะแยกเป็น 3 กลุ่มนะครับ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ตอนนี้ในไลน์นี่มีคนคุยกันเยอะ นอกเหนือจากนั้น เมื่อทำการออกแบบเสร็จแล้ว ผมก็จะเอาลายพวกนี้นะครับ ขึ้นมาทำอะไรครับ มา map กับภาพ ซึ่งจะ map ภาพทั้งใน Photoshop ก็ได้ หรือเอามา map ภาพใน Illustrator ก็ได้ แต่ผมว่าเอาไปทำใน Photoshop แล้วเอามาแปะในนี้น่าจะดีที่สุด ดังนั้นเวลาคุณออกแบบเสร็จแล้ว คุณควรจะต้องมีรูปทรงของขวดต่างๆ ไว้ด้วย เพื่ออะไรครับ เพื่อทำให้มันสามารถมองเห็น รูปแบบที่ถูกต้อง และนำ ทั้งภาพที่เป็น ภาพตัวนี้ แล้วก็ภาพ ที่เป็น retouch แล้ว รวมกันทำเป็น Presentation ที่เป็น chart board อยู่ในโปรแกรม Illustrator และส่งผมเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ใครสงสัยอะไรในส่วนของงานในห้อง กรุณาสอบถามได้ในคลาสเรียนเลยนะครับ อันนี้ผมอธิบายกันอย่างชัดๆมาดูตัวอย่าง นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยลวดลายนะครับ เขาก็เอาออกแบบมาเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเมื่อออกแบบเสร็จแล้วสิ่งคืออะไร เราก็จะเอาลายพวกนี้ไปใส่ในส่วนของขวดนะครับ ดังนั้นทุกคนทำได้นะครับ ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยซ้ำ ดังนั้นสิ่งที่มีก็คือคุณควรจะต้องออกแบบลวดลายต่างๆ ให้เกิดความสวยงามนะครับ เพราะนั้นนี่คืองานในห้อง มีเวลาให้ทุกคนทำนะครับทำให้เสร็จนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีอะไรสงสัยก็ถามได้นะครับผม ก็อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับผมขอจบในส่วนที่เป็นงานในห้องนะตรงนี้เดี๋ยวส่วนการบ้านผมจะอธิบายต่อจากนี้ไปขอให้ทุกคน ทำความเข้าใจกับ1โจทย์ทำความเข้าใจกับสิ่งที่จะต้องทำและก็ทำความเข้าใจกับสิ่งที่จะต้องหาเพื่อเอามาผลิตงานนะครับงานพวกนี้ไม่มีคำว่าทางลัดมีแต่คำว่าลงมือทำ นะครับเหนื่อยมากเหนื่อยน้อยถ้าเก่งก็เหนื่อยน้อยถ้ายังไม่เก่งก็เหนื่อยมากเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันอีกทีนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเกิดความเข้าใจมันเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดวิดีโอก่อน